เซลล์ประสาทจะมีเส้นใยที่รับส่ง เส้นใยที่ออกจากตัวเซลล์ทำหน้าที่รับกระแสประสาทเรียกว่าอะไรข้างหลัง เดนไดรว่าเอ็กซอน
เด เอ็กซ์ เดนไดร
เอ็กซอน
เอ็กซ์
เส้นใยที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทจะอยู่ที่ตัวเซลล์เรียกว่า
เดนไดร เดนได
เดนไดรต์
ร ว่าเดนไดรคือรับจาก
เรียกสติเอาวิญญาณเข้าร่าง
สมองไปซอน
วิชาสุดท้าย
เด จำ
ส่วน
เดเดรับน้ำไปซอนส่ง
ที่ทำหน้าที่ เอากระแสประสาทออกเรียกว่า
เอ็กซอน
แอกซอน เวลานักเรียน
เดได
ถูก
เดขับ
กระตุ้นด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งพิจารณาใด
ซอนเอ็ก
อ่าเหตุการณ์นั้นก็จะมาเข้าสู่ร่างกาย
เดขับ
เข้าสู่อวัยวะตาหูจมูกลิ้นผิวหนัง ภายใต้อวัยวะนั้นก็จะมีเซลล์ประสาท กระแสประสาทก็เข้ามา
เอาเลยนี่
การจะเข้ามาเรื่อยๆ
ไม่รู้เด
ไปจนถึงปลายเอ็กซอน มันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอะไรคะ action อะไร หน้าสิบหก action potential action potential เป็นภาวะที่ ความต่างศักย์ไฟฟ้าคงเดิมหรือเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเรามีสิ่งเร้ามากระตุ้นจะมานั่งแบบเออจะสเปโร่ไม่รู้อะไรไม่ได้ Action potential มันมีกระแสมากระตุ้นแล้วต้องรู้ร้อนรู้หนาว รู้เย็นรู้ปวด ถึงเรียกว่าเราสบายดี แต่ถ้า โดนช็อตยังนิ่งอีกแสดงว่าสบายไม่ดี Action potential จะมีกี่ระยะด้วยกัน อ่าห้าโดยตอนระยะพักจะเรียกว่า rest อ่า resting state วันนั้นบอกแล้วให้จำเลขระยะพักกี่มิลลิโวลต์คะ ลบเจ็ดสิบ อ่าอุ่นใจรู้สึกอุ่นใจได้ยินลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดของช่องโซเดียม โซเดียมเฮเข้ามาข้างในทำให้กราฟเป็นบวก กราฟเริ่มเป็นบวก เราเรียกว่าระยะอะไร
ระยะดีโพลาไซเซชัน
ดีโพช่วงแรก
ไซ
อ่าดีโพแรก
เซชัน
กำลังทวนของหน้า สิบเจ็ด ดูในรูปเร็ว รูปมันมี ห้า รูป อ่า รูปแรกคือระยะพัก ทุกช่องจะปิดหมด ช่องที่ประจุไอออนเข้า พอรูปที่สองจะเห็นว่าช่องสีฟ้าเปิด ซึ่งช่องสีฟ้าเป็นช่องโซเดียม ทำให้กราฟมันขึ้น อ่าช่องระยะนี้ดีโพแรก แล้วมันยิ่งขึ้นเข้าไปอีกอ่ะ ขึ้นเข้าไปอีก อันนี้ขึ้นเข้าไปอีก ในระยะอะไรต่อคะ ดีโพหลัง หลังจากนั้นกราฟลงอ่านี่ขึ้นหลังจากนั้นกราฟลง กราฟลงระยะอะไร Repo Repo ทำไมถึงกราฟลง ช่องโซเดียมปิดแต่ช่องไหนเปิดสีม่วง อันที่สี่ สีม่วงคือช่องอะไรคะ
โพแทสเซียม โพแทสเซียม
ช่องเจ็ดสีทีวีก็ลง ช่องโพแทสเซียมเปิด ช่องโพแทสเซียมเปิดทำให้โพแทสเซียมแห่ออกไปข้างนอก จะไม่ได้ถามว่าที่อยู่หลักๆของโซเดียม Na อยู่ข้างนอกเยื่อว่าข้างในเยื่อ บางวันนั้นบอกว่าที่การจำ N A นาลุงมีก็มา ทำนาทำในบ้านว่าทำนอกบ้าน ทำนอกบ้าน ทำนอกบ้านนะคะ ดังนั้น K ไอออนเข้าที่อยู่ของ K ก็ข้างใน ดังนั้นพอช่องโพแทสเซียมเปิด
มีเลือกทิ้ง
K มันก็อ้อร้อจะอยู่ข้างในก็อยากออกไปข้างนอก K ออกไปข้างนอกกันเยอะทำให้กราฟเนี่ยลง ระยะนี้เรียกว่า repolarize
โพลาไรซ์
แล้ว K ก็ยังอ้อร้อไม่หยุด เปิดเรื่อยๆจนลงจนถึงขีดสุดท้าย ระยะที่อ้อล้อพิเศษเราเรียกว่า hyperpolarization แต่สุดท้ายไม่ไหวจะอ้อล้อแล้วเหนื่อยใจ ร่างกายก็เลยต้องกลับไปอยู่ระยะอะไรคะ
เอ๊ะพัก
ระยะพัก ระยะพักนั่นก็คือความต่างศักย์วัดได้สุทธิลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ การเกิด action potential เมื่อมันถึงตรงนี้ บางครั้งจะไปที่สมองยังไม่ถึงอีก
เดี๋ยวค่อยทำสรุปเนาะ
ก็ต้องเพิ่มจำนวนเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทหนึ่งเซลล์ไม่พอ ก็ต้องต่อเซลล์ประสาทเอ็กซอนก็มาเชื่อม มาเชื่อมมาเชื่อม
รบพิเศษไม่ใช่ไซโคนะ
จุดที่มาเชื่อมกันสองเซลล์ประสาท เราเรียกว่าจุดที่มีการไซอะไรคะ
ไซโทพลาซึม
ไซแนป ไซแนป ไซแนปจะมีอยู่สองแบบ แบบไหนบ้าง นักเรียนดูหนังสือหน้า นักเรียนดูหน้าสิบแปดก่อน ก่อนที่จะไปไซแนปดูหน้าสิบแปด หน้าสิบแปดเป็นเซลล์ประสาทกี่เซลล์
สาม
ยาวๆเหมือนต้นมะพร้าวกี่เซลล์
สอง
เรียนนับยังไงอะสองนักเรียน
เป็นเซลล์เดียว
เซลล์เดียวนี่ยาวนอนราบอยู่เซลล์เดียวนับเลข ถามว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะสองสาม อ่าเจ้าเพียงจะเห็นว่าเซลล์ประสาท
ไม่รู้ว่าด้านล่าง
กระแสประสาทมันเคลื่อนที่โดยดูสีเขียว สีเขียวจากที่อยู่ข้างหน้า รูปที่สองไปอยู่ตรงกลางรูปที่สามไปอยู่ข้างหลังแสดงว่ากระแสประสาทนิ่งๆหรือว่าเคลื่อนที่ เคลื่อนที่แล้วเราก็สามารถแยกได้อีก หนึ่งถึงห้า เนี่ยว่าสีเขียวมันเป็นระยะที่โซเดียมแห่เข้ามาข้างใน แสดงว่าเป็นระยะอะไร อ่าพักนั้นไม่เข้ามันปิดหมดทุกช่อง ระยะที่โซเดียมแห่ข้างในคือระยะที่ประตูอนัส ประตูสีฟ้าเปิดมีแค่สองระยะคือระยะทีโพแรกกับทีโพหลัง ส่วนสีแดงจะเห็นว่าลูกศรโพแทสเซียมชี้ออกแสดงว่าระยะอะไรที่โพแทสเซียมออกข้างนอก ระยะรีโพ กับระยะ hyper ส่วนระยะพักข้างนอกบวกข้างในลบคือสีอะไรคะ สีอะไรละได้ตอบถูกแล้วสีอะไร อ่าสีเหลืองอ่าแสดงว่ามัน spark spark ส่งที่เอ็กซอนเรื่อยๆอันนี้อธิบายแล้วอาการไซเนปมีสองแบบหน้ายี่สิบดูหน้ายี่สิบ ไซเนปหน้ายี่สิบได้มาจากการทดลองเอาหัวใจกบใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำเกลือน้ำเกลือรักษาสมดุลเซลล์ แล้วหัวใจบีกเกอร์ที่หนึ่งมีเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบแต่ว่าตัวกบหายไปแล้ว เอาแค่หัวใจใส่ก็เลยต้องกระตุ้นด้วยอะไรคะกระแสไฟฟ้า พอกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้า เซลล์ประสาทสมองสิบของกบยอนหลั่งสารอย่างหนึ่ง ไปทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเต้นช้า สารนั้นคืออะไรเดี๋ยวมาดูเขาก็เอา น้ำเกลือจากบีกเกอร์หนึ่งไปใส่ในบีกเกอร์สอง พบว่าบีกเกอร์สองถึงไม่มีเส้นประสาทแต่หัวใจกบก็เต้นช้าเหมือนกัน เขาก็เลยไปดูว่าในน้ำเกลือมันมีสารอย่างหนึ่งที่ออกจากเส้นสมองของบีกเกอร์หนึ่งปรากฏว่าสารอะไรคะหน้ายี่สิบเอ็ด อ่าสารแม่สื่อหรือเรียกว่าสารสื่อประสาทอ่าอ่านตามครู neuro
นิวโร
transmitter
ทรานสมิตเตอร์
neurotransmitter
สมิตเตอร์
อาสารสื่อประสาทเป็นสารตัวกลางที่จะเอากระแสประสาทจากเซลล์หนึ่งให้มาอยู่เข้าไปณอีกเซลล์หนึ่ง
หน้ายี่สิบเอ็ด
มีอะไรบ้าง อ่านตามอะซิทิลโคลีน
อะซิทิลโคลีน
ลงละอะซิทิลโคลีน
อะเซทิลโคลีน
นอร์เอพิเนฟริน
นอร์เอพิเนฟริน
เอนโดรฟิน
เอนโดรฟิน
พอเรียนบทที่สองสารสื่อประสาทก็คือฮอร์โมนประสาทอีกทีนี่เอง แล้วมันจะไปทำงานแบบไหน รูปข้างล่างหน้า ยี่สิบเอ็ด ดูให้ดี มันไม่ยากถ้าตั้งใจ เวลาจะส่งกระแสประสาทมันจะมีปลายของเอ็กซอนอยู่ข้างบนรูปหน้า ยี่สิบเอ็ด ข้างล่างนะ แล้วก็เดนไดรต์ก็จะเป็นตัวรับ ปลายเอ็กซอนเมื่อมี action potential มาที่ปลาย จะทำให้เกิดการส่งไอออนของอะไรคะ แคลเซียมไอออน ไปดันให้ถุงที่บรรจุอะไร อ่าบรรจุสารสื่อประสาททำงานซะ ส่งกระแสประสาทไปให้ปลายของอะไรคะ
อาจารย์ว่าแบบนี้
รับก็ต้องเป็นอะไรคะ เดนไดรต์ เดนไดรต์จะรับเนี่ย เขาจะต้องมีโปรตีนตัวรับที่เยื่อเนี่ยมารับสารสื่อประสาท ที่เอ็กซอนเนี่ยจะปล่อยออกจากถุง เวลาสารสื่อประสาทมันเดินทางมา มันจะส่งเม็ดกลมๆสีชมพูในรูปคืออะไรคะ
ไอออน
ไอออน ไอออนก็คือกระแสประสาทนั่นเอง สารสื่อประสาทเนี่ยดูในรูปเลย จะไปทำให้ช่องโปรตีนที่เดนไดรต์เนี่ยเปิด ไอออนกระแสประสาทก็เคลื่อนจากเอ็กซอนมายังเดนไดรต์ทำให้กระแสประสาทถูกส่งว่าไม่ถูกส่ง ถูกส่ง ถูกส่งไปที่อีกเซลล์ประสาทหนึ่ง ไซแนปแบบที่ใช้สารสื่อประสาทเราจะเรียกว่าไซแนปเคมีจำให้ดีไซแนปมีสองประเภท แบบที่ใช้สารสื่อประสาทจะเรียกว่าไซแนปเคมี เพราะสารสื่อประสาทจะเป็นสารพวกเคมี ส่วนหน้า ยี่สิบสอง อ่ะ ห้านาทีสุดท้าย ไซแนปหน้า ยี่สิบสอง ข้างล่าง ไม่ต้องใช้สารสื่อประสาท เพราะว่าเขาใกล้มาก อ่า ปลายของเดนเอ็กซอนกับเดนไดรต์เนี่ยอยู่แนบชิด จนสร้างโปรตีนช่องโปรตีน channel เนี่ย ข้ามไปสองฝั่งได้เลย ไม่ต้องใช้สารสื่อประสาทช่วย Action Potential มาปั๊บ spark เข้ามาได้เลย
โปรตีนแชนแนล ทางทางผ่าน
ไซแนปแบบไม่ต้องใช้สารสื่อประสาทเรียก ว่าไซแนปอะไรคะ ไฟฟ้า สรุปไซแนปมีกี่แบบ
สอง
ถ้าใช้สารสื่อประสาทไซแนป ถ้าไม่ใช้ไซแนป
ไฟฟ้า
เส้นบรรทัดสุดท้ายหน่อยไซแนปไฟฟ้าจะเกิดที่อวัยวะอะไรบ้าง สมองกับกล้ามเนื้อหัวใจ ส่วนใหญ่จะเป็นไซแนปเคมีนะคะ เพราะว่าสมองมันต้องเร็วมากอ่ะ เช็คชื่อ แล้วก็เช็คเสร็จทำเวรระยะหลัง